สบายดีสบายดีและสวัสดีเบิร์ดสุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะ ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาววาสนา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องกันเบิร์ดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้สาววาสนาก็ได้เดินทางมาบ้านโคกไงนี่แหละเนาะไม่ได้ไปไกลใส่ก็มาหาเด่นน้ำสาวนวลจันทร์เนาะมื้อนี้เนาะ ก็บ่ได้มาอัปเดตสาวนวลจันทร์โดนนานหน่อยเนาะก็มาเบิ่งสวนหมักมูขึ้นบ่าหมักมูขึ้นสีอันเป็นหมากเป็นหยังได้บ่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะนะสาวนวลจันทร์อยู่ทางหลังสาววาสนี่เนาะ ก็ได้จะมาอัปเดตเรื่องว่าหมักหมอกหมักโม่ขึ้นเป็นหมากแล้วบ่ขึ้น สาวว่าก็จะกินหมักโม่เนาะมันฮ้อนอากาศเริ่มฮ้อนเลยเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลย สิมาเบิ่งหมักโม่เป็นหมากแล้วเบิ่งนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่ามีอย่างแน่มันใหญ่แต่บ่จะได้มาอัปเดตสวนหมักโม่สาวนวลจันทร์นำกันนี่แหละ ก่อนสิไปเบิ่งไปส้มก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาววาดในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ไปทักทายสบายดีสาวนวลจันทร์นำกันเลย แต่ว่าสาววาดก็มีของผักของต้อนขึ้นนี้นิดหน่อยเป็นน้ำเย็นๆที่ดอกดีโดแบบข้าวต้มขนมเนาะ เอามาจากห้านสาวาดนั่นเองก็มาให้สาวนวลเพราะว่ามาเด่นน้ำเคินเคินอยู่สวนของโง่เคินคือสิฮ้อนสาวาดว่าเนาะก็เลยเอาน้ำเย็นมาให้เคินกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปไปเบิ่งไปส้มไปทักทายสบายดีสาวนวลน้ำกันเลยสาวนวลจันทร์เนี่ยเนาะเคินก็ได้ยืนอยู่นี่เนาะโอ้สาวนวลจันทร์หันดังให้อีกเนาะ
แดด
โดยสบายด
สบายดี
ี ป้าลงมาสวนของโง่วันนี้
โดย
สาวาดก็ได้มาเด่นน้ำหมักหมูเป็นหมากไงแต่พ่อสาวนวลนี่
มันต้องเริ่มเป็นได้ฮะ
เริ่มเป็นบ่เป็นเริ่มเป็นหมากเนาะก็ยังแต่ก็ยังท่านได้ใหญ่เนาะหมากมันเนาะ
ต้องเริ่มเลย ยัง
กำลังเป็นหน่วยน้อยอยู่บ่สาวนวล
แม่นก็ต้องเริ่มหน่อย
ก็เลยคัดอยู่บ่สาวนวลคัดหมากมันนะ
เป็นวันคัดอยู่เด้
โดย
หากตรงนี้ถ้าคัดมันท่านได้พอคัดเนาะ
อ๋อมันยังน้อยมันกำลังจ่อไปนี่เนาะ
น้อยต้องโจ้เด้
ยังบ่ฮู้ว่าหมากใดมันงามมันบ่งามแบบนี้บ่สาวนวล
แม่ยังโอ้โห
โดย
ตอนแรกก็ได้ขึ้นน้ำได้นี่เหี่ยวเลย
ขึ้นน้ำตอนแรงบ่ดูดเอาบ่
โดดเอาเลย
ถ้าบ่ดูดก็หดบ่ไหวดอกเนาะสาวนวล
มาไวแล้วกดมาไว
ป้าช่วงนี้น้ำหนาฮ้อนสาวนวลมันกะ น้ำมันสิกุ้มอยู่บ่นี่
เนี่ยมากุ้มอยู่น้ำปีนี้
ป้าสวนของโมงกำลังสิเป็นเนาะมันมักสลีอยู่ทางมันบ่สาวนวล
แม่
ป้ามักสลีกำลังงาม
เมื่อยไรแต่ง่วงพี่น้องเอ้ย
ไรแต่งัว
โดย
ป้ามาเผางัวบ่ตอนนี้นะ
เผาง่วง
ถามว่าก็เลยมาพ่อถ้าสาวนวลนั่งอยู่นี่ก็ได้นั่งสักหน่อยเขาจังไปเลาะสวนกันไปเบิ่งสวนกัน แต่ งัวลงมาแต่บ่
เออง่วงช่วงนี้ยังลงมาอยู่ช่วงนี้
โดย งัวก็ขึ้นกันละกำลังสิลงมาเนาะ
แม่น
แต่เศร้าพุ่นไล่ไปจังยกแล้ว
โอ้ย นับบ่ถ้วนนะ
<laughs>
งัวหลายเนาะแต่วันหน้าห้างงัวหลาย
โดย แบบมื้อนี้อากาศมันกาสงัดเนาะสาวนวลเนาะอย่างฮ้อน
แม่น อากาศร้อนมื้อนี้
กับมังมูก็คือเป็นสีเหี่ยวว่าสาวนวลไม่ได้ขึ้นน้ำจากมือเลย
โยกเป็นอาทิตย์ได้บ่ขึ้นน้ำนี่
ต้องเป็นอาทิตย์หนึ่งยังขึ้นเทื่อหนึ่งแบบนี้บ่
แม่นอาทิตย์หนึ่งขึ้นเท่านึงสิ
อ๋อถ้าขึ้นได้ก็บ่ไหวเปลืองน้ำมันอีกอย่างเนาะเปลืองน้ำเนาะย่านบ่คุ้มอีกเนาะ
เปลืองน้ำมันเปลืองน้ำเขาอีกเนาะ ยังบ่คุ้มน้ำนะน้ำสิเบิดเลย
โดย สาวนวลก็เมื่อยบ่ไรงัวน่ะ
เมื่อยอยู่
ฮ้อนบ่
อากาศร้อนวันนี้พี่น้องเลย
ฮ้อนเนาะสาวาสก็จะได้เอาน้ำให้กินเย็นๆกันเนาะพอดีสาวาสมีของมาฝากเนาะโดย
ใจละลาย
ไปกินได้ง่วนเย็นกับขนมหวานๆเพิ่มความน้ำหนักอีกขึ้นอีก
แม่น น้ำหนักเด็กนี่
<laughs> สาวนวลขึ้นกับหัวเนาะสาวาสก็ว่าหยอกขึ้นว่าเพิ่มน้ำหนักขึ้นอีก
เพิ่มน้ำหนักอีกเหรอ
<laughs> บ่ใส่หรือบ่บุสดสาวนวล
อย่าแหละ
<laughs> ต้องยอมรับความจริงบ่
แม่นต้องเอาความจริงเฮา
<laughs> ก็เว้าหยอกเว้าหัวกันขึ้นกับขึ้นเนาะเพราะว่าเฮากับเป็นกันเองอยู่แล้วเนาะ
เลย เลย
สาวนวลตอนแรกนี่น้องเคยบ่ลงมานี่
เออน้องเคยได้ลงมาเขาเอาน้ำใส่โม่ได้
โดย แต่ตอนเช้าสาวนวลก็มาเผาแต่งัวบ่คือได้ลกหญ้าหลายหญ้านะบ่
มันบ่เคยมีหญ้าไปหรอกช่วงนี้
เป็นหญ้าก็บ่ค่อยขึ้นเนาะเพราะว่าแห้งเนาะ
แม่น เอาเป็นเผามาเผาตอนเว้นใช่นะตอนแรกอะน้องเคยเขามานอนเผาเลย
โดย น้องเคยมาเผามาหยังแล้วก็ หมักใส่ดอกเสรีไว้สิงัวเดียวเห็นได้สาวนวลเนาะ
เดี๋ยวเห็น
สมมติคำเห็นนี่บ่ได้เบ้าได้เวียนนี่เนาะ
แม่นเข่าได้วันนี้กับเข่าเท่านึงเลย
ว้า เข้าตัวนึงได้
ได้ว่าทัน
ได้กินบ่บัดนี้
อันได้กินนะแล้วโอ้โหกินทั้งนั้น
ว้าแต่กินหมักเสรีอีก
แม่น
ไล่บ่ทันเนาะ
ได้ว่าทันเลย
ว้าคือว่าเผือแท้สาวนวลเผือน้อยเดียวบ่
เพอได้เดียวนะ
เผือน้อยเดียวมันกินโนด
เพอได้เดียวมันกินแล้วนะมันแลนว่าทันนะ
บางทีเห็นกับเผือไปนี่น้อยยังเถื่อกับเผือรับแน่น้อยนึงบ่
แม่น เพอแล้ว เผาเนาะ
เนมว่าง่วงกินหมักเสรีแหละบ่
เผา เผาที่นี่คนเดียวมันก็ต้องมีรับมีเพอน้ำ
ปานนั้นก็ยังบ่แพ้งัวเนาะ
บ่แพ้งัวนะ
โอ้ยที่ถ้างัวกินหมักเสรีก็เสียหายไปหลายเติบไปเด้ค่ะ
โอ้ยสิปลายต้นสิปลายคมผมเมื่อวานนี่
นาน ก็เสียหายไปหลายเติบลงทุนไปหลายเติบเนาะหันกะ
แม่น
ก็
แล่นมาทันนี่มัน อากาศร้อนนะ
<laughs> บ่ได้ให้ลูกชายมาได้นะบ่มื้อนี้นะ
ลูกชายไม่ได้มามันอยู่บ่ค่อยสบายมันนี่
ขึ้นบ่สบายบ่
แม่น
โดยก็เลยให้ขึ้นอยู่เฮือนซะติ
มาอยู่เฮือน
แต่นวลก็ได้ผู้เดียวก็เลยบ่ทันตะเกาลูกไล่ซอยบ่
พอทันแล้วก็ลูกไรซอยได้กับด่านนี่
ก็เลยอันแค่นี้วันใดทางนั้นก็ยังทางนี้แบบอันนี้ได้ผู้เดียวเนาะคำได้ส่งทำคนก็ว่ารัดผู้นั้นผู้นี้เนาะ
แม่น แม่น
ยังว่าซอยกันไป แล้วก็สาวนวลก็เฮ็ดน้ำน่องน้ำนุ่งนี่แหละเนาะหมูหมูนี่เนาะ
แม่นเฮ็ดซอยกันนี่แหละ
โดยเฮ็ดน้ำครอบครัวขายได้กับปันกันซื้อ นั่นชื่อนี่กินได้เนาะ
แม่นแม่น
โดย เพราะว่ามาอีกโอกาสหน้านี่ต้องให้หมูหมูเป็นผู้ได้สามารถสิมาอีกนี่เพราะว่ามาหวนนี่ก็ยังมัน
แม่น ยังว่าเป็นอยู่นี่ยังไม่ได้กินอยู่
บ่ได้กินอีกอยู่เนาะ สามารถว่าอยากกินหมูหมูเย็นๆเด้ยังไปเบิ่งสาวนวลกันนะวะไปหาเด่นน้ำเพิ่นกันนะวะ กะกสิมาถามมันเรื่องหัวจอกหัวใจคือน้ำแน่นอนมันนี่เนาะได้เมื่อใดได้มาได้ก็เป็นได้สาวนวลเรื่องหัวใจเดี๋ยวนี้กะมีคนมาโอ้มาล้มอยู่บ่
ลบมาคุยไปเรื่อยๆแหละไม่เป็นคนจริงใจหรอก
ก็ยังบ่มีคนจริงใจมีแต่กะว่าล่มไปเรื่อยๆอีกนั่นแหละเนาะ
แม่น แม่นแม่น ล่มไป แบบ โทรมาถึงใช่นะว่าที่คะ
โดย กันยามใดเด้สิได้เจอคนหันเนื้อคู่นี่เนาะสาวนวลเนาะเนื้อคู่นี่อยู่มุมใดเจใดเด้เนาะ
บ่ฮู้เลยนะบ่ฮู้หรอก จาก ที่อยู่เจอะไร มันถ้าเกิดว่า
<laughs> ยังบ่เกิดบ่เนื้อคู่นี่ก็ได้
เนื้อคู่ถ้าเกิดว่า
สาวนวลว่าล่มไปกับพ่อแบบว่าบ่มีความหวังหยังหรอกล่มไปซื่อๆเนาะสาวนวล
แม่นแม่น เพิ่นโทรมาเฮาก็ฮับนี่นะ
โดย
แบบบ่มีความหวังหรอกความหักของเจ้านะ
ยัง เพราะว่าบ่ได้ แบบ มีความหวังให้กันบ่ได้มีแบบว่าอันนั้นให้กันเนาะ
บ่บ่
โดย
มีแต่เพิ่นคุยเพิ่นโทรมาดิดนี่ซื่อ
โดย ลมไปเรื่อยๆนี่แหละเนาะถ้าเจอเนื้อคู่ถ้ามีบุญร่วมกันหยังก็สิมาเองมันแหละเนาะสาวนวล
แม่น แม่น
เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้รีบร้อนไปใส่เพิ่นก็อยู่ไปกับลูกกับเต้าไปแบบนี้แหละปลูกมะม่วงแตงไปเนาะสาวนวล
แม่น อยู่ไปมันนอกมันนาเฮาสิแหล้ว
โดย สาวนวลก็บ่เคยอยากไปไทยหาเงินบ่
ก็จะไปอยู่ช่วงนี้มันหาบ่ค่อยมีงานเนาะ
ยังบ่มีงานเนาะ
แม่นจะหางานให้ช่วงนี้
ถ้าหนุ่มๆมีงานก็บอกสาวนวลเด้ออยู่พังไทยเนาะเพิ่นก็อยากไปหาทำงานกรุงเทพเนาะ
โดย
แต่ว่าหากมันบ่มีงานก็บ่มีญาติพี่น้องอยู่พุ่นบ่สาวนวล
แล้วก็มีกับเขาก็มีแต่คนเต็มเนาะวันเขาอยู่กันเนาะ
คนยังบ่บ้างมานี่เนาะ
แม่นคนมาบ้างเด้
ก็เลยยังบ่อันถ้ารอคนบ้างเขาได้จังสิมีโอกาสเนาะ
โดย
สาวนวลก็มีวัดมีหยังเรียบร้อยเฮ็ดแล้ว
มีเรียบร้อยแล้ววัดนะ
มีแต่ถ้ามีงานก็ไปได้เนาะ
โดยเขารอบไปอย่างเดียวนะ
โอ้ย
วัดเขาก็เขียนเรียบร้อยแล้ว
มีแต่ว่าก็อยากไปทำงานหาเงินได้เนาะสาวนวลอยู่บ้านเฮาก็สิได้เนาะ
โดย อยู่บ้านก็ต้องหาเงินเนาะ
ได้หมูผัวสิได้ขายได้ก็ไล่งัวไล่ควายบ่แม่นง่ายที่สาวนวล
แม่น ได้ล้มล้มตายแล้วเจ้า
แม่นคำไปหาอยู่ไทยก็ยังว่าพอได้สิ้นเดือนมากก็พอได้ฝากให้ลูกให้เต้ากินเนาะ
โดย
สาวนวลก็เคยไปทำงานอยู่ไทยอยู่แต่ว่า
เคยไปอยู่
เคยไปอยู่เนาะ
โดย
แต่เก่าก็เคยไปกะบ่มีปัญหาถ้าไปก็อยู่ได้เนาะสาวนวลเคยไปแล้วเนาะก็บ่ได้ย่านหยังเนาะ
ได้ กับว่าย่านหยัง
โดย
เขาเคยไปอยู่เด้
ไม่เคยไป อยู่ไทยกะพอเฮ็ดอยู่งานกะแบบเฮาดึงแหละเนาะสาวนวลเนาะ
โดย
แต่ช่วงนี้เวียกหลายงานหลายได้สาวนวลได้ลองก็หลายอยู่บ้านเฮาเนาะ
แม่นหลายช่วงนี้
รายจ่ายก็เยอะขึ้นได้ขึ้นเนาะสาวนวล
แม่น
ก็เลยต้องอยากไปหาเงินแน่ขึ้นกับว่าสิ ถ้าไปหาเงินกับลูกก็อยู่กับแม่แน่เนาะสาวนวล
โดยกับแม่ดูกับว่ายากแล้ว
โดยก็มีหาเงินได้ก็มาเฮ็ดเทือนเฮ็ดชานแน่เนาะสาวนวลเนาะ
โดย
สร้างเฮือนขึ้นยังเฮือนขึ้นยังบ่แล้วเนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้หนุ่มๆมานั่นอีกแล้วเนาะหนุ่มๆหักคือว่ายังบ่เจอเนื้อคู่แน่เนาะสาวนวลเนาะ
แม่น
ก็มาล่มกับผ่าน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 ในซื่อเนาะ
โดย
เป็นทางผ่านยังบ่แม่น เจอรักจริงใจ
ยังไปเจอรักจริงนะ
โดย ก็อยากให้ขึ้นเจอหักจริงใจไวๆเนาะ
โดย
ก็ขึ้นก็สิได้มีคนมา สั่งมาสาซอยขึ้นเนาะ
แม่น
สาวนวลก็อายุ30แล้วบ่สาวนวล
30แล้ว
ขึ้นก็อายุก็ครึ่งกลางคนแหละเนาะ
แม่น
กำลังสร้างกำลังสาทำนี่ อยากมีครอบครัว ฮ้อนแดดเมื่อยที่สาวนวล
เมื่อยแล้วมันแดดมันแดดตรงนี้นะ
มันก็บ่เงาว่าสาวนวลอยู่ผู้เดียวนี่
ก็บ่เหงาเขาเคยอยู่เลยเนาะ
ก็ม่วนไปน้ำธรรมชาติแบบนี้แหละเนาะ
แม่นแม่น มันก็ม่วนแบบนึง
อยู่บ้านนอกเขาก็ม่วนอีกแบบนึงเนาะ
แม่น
ถ้าเขาบ่ดึงกะมันก็บ่ม่วนเนาะ
แม่น
อยู่บ้านเฮาอยู่ใส่ก็พออยู่ ไม่งัวสิมาอีกบ่สนวนนี่
เริ่มแล้ว
หมอแต่เว้ากันโดดงัวเข้าสวนหมูก็จักสิว่าได้ไหนเนาะก็ได้ให้
แม่งได้เลย
FC เบิ่งพอดีเลยแหละว่าสาวนวลเมื่อยขนาดใดสาวนวลได้ <laughs> ไล่งัวแต่ละมื้อนี่เนาะ <laughs> น้ำหมากน้ำมนต์จำใดเนาะสาวนวล
ลำบากได้แดงมาบ่ แม่น
ส่วนประส่วนใหญ่ส่วนกว้างเพื่อสิได้
กวนกว้างมาเลย
ทั่วเบิดเนาะ
แม่น เพื่อสิแล่นไปเนาะ
แดนมุมนั่นมุมนี่
ว้าย ขับมันมาพร้อมกันนะบ่ทันพี่น้องเลย
บ่ทันเนาะ
แม่น
คือว่ามาบึ่นบึ่นไล่พังนี่ยังพังแน่เนาะเท่านวลเนาะแบบ
แม่น
บางหมูบัดกำลังเริ่มเขียวแบบนี้เนาะ
กำลังเริ่มเขียวเลย
โดย
มักซรีเขากำลังเริ่มเขียวพอดี
งัวพวงงัวเดียวเห็นเนาะ
แม่น
โดย
เดียวเห็น
น้องถนวนนั่นป่าบ่มีว่าถนวนมันเริ่มบกแล้วกะ
มีอยู่
ลงตึกแต่บ่
ไปต้องตึกอยู่มันนะว่าพอได้กินอยู่มันนะ
โดย น้องสาวาดกะดุ้งขึ้นเอาขึ้นมาเมื่อกี้นี่เนาะโตบ้าไงสองโตเด้
อืม
มีป่าได้น้องสาวาดบ่ได้มีคนตึกเด้
นี่ก็มีอยู่ป่าเพิ่นซื้อมาปล่อยอยู่
โดย สาวนวลก็กินข้าวเที่ยงกับหยังมื้อนี้
แม่นะกินกับอัน ก้อยปลาแม่นะ
อ๋อกินก้อยปลา
โอ้ย
ไผก้อยให้กินสาวนวล
แม่
คิดว่าสีมือสาวนวลเองนะ
บ่ได้เฮ็ด
<laughs> เฮ็ดบ่เป็นบ่ก้อยปลา
เพิ่นเฮ็ดเอง ก้อยปลาเฮ็ดเป็นยังหาบ่ค่อยได้เฮ็ดได้มีแต่เพิ่นเฮ็ดนะ
ถ้าเป็นก้อยเป็นหยังเป็นเนาะ
แม่น
ถ้าเป็นแกงเป็นหยังสาวนวลก็เฮ็ดอยู่บ่
แม่น
โดย อยู่น้ำเพื่อนนี่อยู่จักคนเดี๋ยวนี้สาวนวล
อยู่หลายคนเติบเนาะสิปลายคนแหละน้องน้อง
น้องนุ่งก็ยังอยู่ลูกหลานมานี่บ่
น้องเคยอย่างนี้เนาะลูกหลานนี่พ่อแม่เฮา
โดย พ่อแม่ก็ยังครบเบิดเนาะ
แม่น
ก็อยู่กันตั้งหลายคนสาวนวลกันเนาะ เฮ็ดกับข้าวแต่ละเทื่อนี่หม้อใหญ่เลยเนาะสาวนวลเนาะ
อืมก็พอสมควรอยู่ <laughs> หลายคนได้สิปลายคนเนาะ
เพราะว่าอาหารการกินก็ต้องใช้จ่ายก็หลายขึ้นเนาะ
แม่น
ซื้อก็กินได้ล่ำคาบแบบนี้เนาะสาวนวล
แม่น
ของก็แพงแพงเลยสาวนวลเลยในตลาดกะ
แพงนะกับมือนี่
ไปแตะหยังก็บ่ได้เนาะของมันแพงถ้าบ่ซื้อก็บ่ได้กินเนาะ
แม่น
หากินก็คือว่าแล้วบ้านนอกเขาก็มันแห้งแล้งเนาะ
มันดอกหากินไปสิแล้ว
โดยสาวนวลก็บ่ได้แย่ไข่มดแดงบ่
บ่ได้ไป
มันไข่แล้วบ่สาวนวลบ่
มีบ่ได้ไปทางใดนะ จักแหละยังบ่ได้ไข่ดอกลูกนี่บ่คือจังได
โดยถ้ามดแดงไข่สาวว่าจะให้สาวนวลต่อยไข่มดแดงไทยคลิปลงให้ FC เบิ่งก่อนนะเนาะ สาวนวลสิว่าบังคับกันเกินไปบ่
บ่ได้ไปทางไหนนะช่วงนี้เฝ้าแต่สวนช่วงนี้นะ
เผาสวนกันเนาะสาวนวลเนาะ
โดย
ถ้ามีโอกาสหน้าเดี๋ยวเราก็ไปป่ากันเนาะ
โดย
ไปแย่ไข่มดแดงกัน
ไปแย่ไข่มดแดง
โดยก็ให้สาวนวลโซสีมือเบิ่งว่ามดแดงมันสิ ครบสาวนวลหรือสิว่ามดแดงย่านหรือสาวนวลย่านมดแดงเนาะ
ครบจังไดติ
สาขาวาดว่ามดแดงนี่บ่ย่านสาวนวลแน่นอน <laughs> มดแดงต้องย่องสาวนวลแน่นอน
<laughs> ย่องอย่างเดียวได้มดแดงบ่
<laughs> บูจักย่านมิแต่คนได้สิย่านหมดบ่
แม่น
โดย สาวาสก็สิได้ล่ำลาสนวนก่อนสำนี่แหละเนาะก็สิได้อัปเดตเรื่องสวนหมักโม่ขึ้นให้เบิ่งก่อนเนาะ
โดย
ก็ให้สาวนวลขึ้นไปไล่งัวเพราะว่างัวก็สิเข้ามาฮอดสวนขึ้นได้เนาะจักหน่อยก็
โดย
ไล่บ่ทันอีกเนาะเฮาต้องไปไล่แต่เนิ่นๆเนาะสาวนวล
โดย แม่นเขาต้องไล่ไกลๆนิดนึงนะซั่นน่ะเฮาบ่ทัน
โอ้ย
<laughs>
<laughs> ก็ขอตัวล่ำลาให้สาวนวลไปไล่งัวก่อนเนาะสบายดีสาวนวลสบายดี
โดย สบายดี
อันนี้เนาะที่ว่างัวกินหมักสาลีขึ้นนะเนาะที่ทอมันกินต้นยังน้อยอยู่ ก็ยังมีโอกาสปลูกได้เนาะถ้าต้นน้อยเนาะ สมมติว่าต้นใหญ่สูงแบบนั้นแล้วก็อยากยากอยู่เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้นหมักสาลีขึ้นก็ยังกำลังงามอ๋อนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะงัวกินของขึ้นเนาะ งัวกินหมักสาลีก็งามงามพ่อแม่พี่น้อง FC ถ้าอยู่ใส่กะถ้ามันก็อยู่ใส่กะปลูกได้เนาะเฮ็ด แบบอยู่ใส่กะ เฮ็ดได้การเกษตรเนาะอยู่คะแนนขอว่ามีน้ำอารมณ์สมบูรณ์อยู่ใส่กะเฮ็ดได้ หาเงินได้ให้การเฮ้ยพี่น้องเอ้ยน่ะหมักแตงหมักม่วงงามงามหมักสะดีเนาะ หมักสะดีนี่ทั้งนี้หมักทั่วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหมักทั่วทั้งนี้ หมักสะดีขึ้นก็งามแห้งอันนี้หมักแตงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหมักทั่วหมักแตงขึ้นกระปลูกครบทุกอย่างเลยเนาะหมักแตงกัวธรรมชาติบ้านนอกเขานี่แหละ เพิ่นกะกำลังนำซักข้างนะยังไม่ได้ซักข้างเนาะนี่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC สาวาสก็สิได้มาหาสาวนวลดุอยู่ดอกแบบนี้ เพราะว่ามีทุกอย่างมันเป็นหมากพอได้สิมาหาดูดู มาอุดหนุนขึ้นเนาะค่ะ อุดหนุนแน่ บางทีเพิ่นก็แจกแถมน้ำแน่เนาะ สาวาสก็ได้ แต่ก็ต้องอุดหนุนขึ้นแหละเนาะขึ้นก็ลงทุนปลูกกะเบิดเงินเบิดคำกะเพื่อแห้งอีกเนาะ ก็ต้องอุดหนุนขึ้นแหละเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้อง ถ้าสาวาสบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวาสก็จะได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะวันนี้เนาะ เจอกันในคลิปหน้า ส่วนเมื่อนี้สาวาสก็สิได้ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งซ้ำนี้ก่อนเนาะถ้าเป็นหมากและสาวาสก็สิได้ ถ้ามันดูไงและสาวาสก็สิได้อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึงเนาะ ก็สิได้ขอตัวล่ำลากลับบ้านไปเพียงซ้ำนี้ก่อนสิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี